ฮานอยฮานอยดีแต่มื้อวานนี่โยมน้องขอมามันค่ำโพด
แม่นค่ะ โอ้ค่ะ อาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
ครับเอาเจริญพรเด้อ
ค่ะคิดฮอดคิดถึงมื้อนี้พาปู่บุญมีมาเยี่ยมปู่เฮานำมาหาเบิ่งไปเบิ่งทางนั้นแหน่นะ
โยมแม่ แม่น งวดเมื่อกี้หมานนำเพิ่นบ่
แต่ว่า เพิ่นให้03ฟัน03มามันออก02แต่ว่าเลขเพิ่นมักลงไหม
เอามื้อนั้นส่งให้โยมน้องอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
บ่ได้ตัวใด
มื้อเลขออก มื้อเลขออกนั่นล่ะขอฮานอยแม่นบ่มื้อนั้น
บ่ จ้ะ
จ้ะ
ที่ว่า250บ่
อืม
แม่น
เออ250นั่นโยม
แต่ว่ามันเป็นฮานอยเนาะจ้ะ
อืม
แม่นมันออก02มื้อนั้นนำ
อา
แล้วมาออก เลขใหญ่นำ
ค่ะ
จ้ะ
แม่นบ่มื้อ 02
จ้ะมื้อต่อมามันมาออกเลขใหญ่
อืม
แม่นนั่นล่ะโยมอันนั้นผู้เพิ่นนั่นช่องนั้นเพิ่นมาถ่ายนั่นเพิ่นว่ามันเลขใหญ่เพิ่นพากันได้อยู่
โอ้ ผู้สิโชคเนาะ
เพราะว่าให้250 250กับอิหยังก่อนล่ะ
อืม
250กับอิหยังเนาะ
อิหยังก่อนน้อ
79บ่จ้ะแม่นบ่บ่แม่น
กับ
หนูก็ลืมจ้ะ
53กับ 53เออกับ 53 มื้อนั้น250กับ53มื้อ
หนูก็ลืม
เขาเจ้าก็เลยว่ามันเลขใหญ่เขาเจ้าก็นำไปเลยว่าอาจารย์
เลข แม่น
โอ้แต่คนนี้คนสิโชคเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นคนเพิ่นจะโชคแม่นคนเพิ่นจะโชค
อืม ค่ะคือจั่งหลวงปู่บุญมีเพิ่นให้03คนก็ว่าเลขเพิ่นมักขึ้นมักลงเพิ่นก็กัน03 0 02เขาเจ้าก็ได้อาจารย์ผู้ที่เนาะ
ปู่เพิ่นนั่นพ่อเพิ่นนั่งเอาบ่ปู่เพิ่นนั่งเอาบ่
แม่นๆส่วนมากเพิ่นสินั่งเอา
นั่งเอาอยู่ไสอยู่วัดนั่นบ่
บ่หลายบ่เดะเลามักเข้าถ้ำมักไปปฏิบัติแบบ
อื
เอาแบบบู๊ๆน่ะเอาแบบมีแต่ลุยอย่างเดียวฟืนมักแบบลำบากมักแบบปฏิบัติสายลำบากสายฤาษีน่ะสายแบบ
ม
มีหยังก็ฉันบ่มีก็บ่ฉันแบบ
อืม
ค่ะสิมักสายบู๊สายลุยแหน่จักหน่อย
งวดนี้ลูกว่าจะไปขอข้างนอก
อืมค่ะงวดนี้เนาะ
แม่นเพราะว่า
ค่ะ ลองภูมิ
โอ้ลูกก็จักสิว่าจั่งใดเฮ็ดทุกอย่างแล้วแหม
อาขันน้ำมนต์ก็แล้วอิหยังก็แล้วเนาะ
แม่น แม่นเฮ็ดทุกอย่างแล้วคือเอาง่ายๆว่าจั่งใดก็บ่เข้าถ้าเอาอยู่ในนี้
ค่ะ
เพราะว่าถูกเพิ่นถูกกดไว้
อืม
เบิ่งไปนั่งเบิ่งคักอยู่
ค่ะ
ตอนนั้นต้องนิมนต์พระเก้ารูปมาสวดถอด
มาสวดถอดก่อนบ่คะ
แม่น
อืม อันใดมันสิดีก็ค่อยแก้ไขไปเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่เก่านี่อย่างน้อยๆมันต้องถ้าหลุดก็ต้องเหลือสองตัวอยู่เดะ
แม่น
ค่ะอย่างน้อยๆมันสิบ่หลุดไปเทิงสองตัวสามตัวแบบนี้จั่งซี้นะเจ้าค่ะ
แม่น ลูกจนโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดลูกก็จนยอมคือกัน
<chuckles>
บ่เป็นจั่งซี้จักเทื่อหั้นน่ะ
ค่ะอือ
จนยอมเลยจั่งว่า
ค่ะ
ไปออกยามใดก็
อืม
บางเทื่อก็ไปเข้าสามตัวท้ายพู้นเพิ่นก็บ่ได้แล้วโยม
ค่ะ
ผู้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ก็สิได้อยู่ดอก
จ้ะ
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิบ่ซื้อเนาะเพิ่นสิซื้อใต้ดิน
อืมส่วนมากก็เล็งใส่ใต้ดินเบิดเดะจั่งซี้นะเจ้าค่ะอาจารย์
แม่น
แต่สำหรับฮานอยนี่ฮานอยกับลาวนี่ FC นี่ยอมรับเลย
แม่นเขาดี
ช่องนี้ค่ะเข้าดีค่ะ
บอกว่าเขาดีดี
แม่นหลุดก็บ่เกินมื้อหนึ่งมื้อสองมาก็เข้าคือเก่าค่ะ
แม่น ถ้าคือจั่งให้โยมน้องไปต้องตัดทุกตัวแหม
แต่
แม่นมื้อนั้น
แล้วก็ตัดท้ายๆแล้วจ้ะ
มื้อ 205 ตัดแต่52 ไอ้02มันบ่เอามันก็ออก02
เออ เออ ค่ะ อืม
ฮานอยนี่เขาดีอีหลีฮานอยนี่ยอมรับอยู่ว่าเขาดีอีหลี
จ้ะ อืม
พลาดน้อยอีหลี
ค่ะอืม
บาง มื้อเขามาตรงๆก็มี
ค่ะ
แต่ว่ามื้อวานนี่มาค่ำโพดขอค่ำซึ่งบ่มีกะจิตกะใจซึ่งอันมันบ่ถูกเลขใหญ่อยากให้โยมมันถูกเลขใหญ่ก็เลยบ่มีกะจิตกะใจ
อืม <laughs> แล้ว มันลอยๆเนาะอาจารย์เนาะว่าไผก็ลอยเด้เมื่อวานนี่ไผก็ลอยว่าเลขมันออก
แม่น แม่น
เหมือนมันออกกินตั้งจงใจออกกินคนน่ะออกจ้อๆเอาออก12แล้วก็มา02แม่นบ่
แม่น แม่น
งวดที่แล้ว12งวดนี้มา02 เอา
แต่ผู้ใดสิไปคิดว่า66น่ะเนาะ
ว่า66วันนี้แม่ชีอยู่วัดก็คักเด้แม่ชีอยู่วัดก็ได้
อืม
อันนกแหมมาฮ้องแหมซื้อมาฮ้องบอก66แล้วก็บอกปล่อย66ล่างแต่ปรากฏว่าคนน่ะดวงมันสิบ่มีส่ำใดอาจารย์บ่ซื้อเลยบ่มักนำเลาเลย
บ่มัก แม่น เพราะว่าเลข66ไผก็บ่มัก
เพราะเราให้ตัวเดียวเท่านั้นเด้
เลข 66 แม่น
66น่ะเบิ่งเป็นตาเงิดส่ำใด
มันเป็นนำดวงเรานำแหน่ตั่ว
เนาะ คนเบิ่ง5,000 6,000คนแหมอาจารย์
ครับ
บ่มีไผถือจักคนเลยอะบ่มีไผซื้อนำเลาเลยน่ะป๊าดมาเงิดแท้ว่าซั่น
แม่นแต่อั่นฮานอยกับลาวมื้อนี้ เอาให้ญาติโยมเพิ่นแล้วแม่นบ่โยมน้อง
จ้ะ
จ้ะส่งเข้า LINE กลุ่มค่ะอาจารย์
ของ
เนาะให้ลูกเว้าผ่าน
เว้าได้เลยค่ะเว้าได้เลยค่ะเว้าได้เลยเจ้าค่ะเว้าได้เลย
บ่ ถ้าโยมเพิ่นอยากได้
เอออืม
เนาะมันยังมีเวลาอยู่ดอก
ค่ะ
ฮานอยกับลาวมื้อแลง
ค่ะ
ลูกได้มานั่น170
ค่ะ
170กับ90
ค่ะ170 90เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นอย่าลืม9กับ6เด้อ
ค่ะมันมักสิตีลังกากวนเฮาแม่นบ่อาจารย์
แม่น 90 90ก็ต้อง60
ค่ะ
90 60
สำคัญแท้เด้อาจารย์สองตัวนี้
แม่น
<laughs> มันมากินเฮาแข็งๆอยู่
ยามใดยามนั้น 90 60นี่ถ้ามี9ต้องมี 6ถ้ามี6ต้องมี 9ก็เป็นจั่งซั้น
เออ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็คือหวยฮานอยหวยรายวันมื้อแลง
อืม ค่ะ
โยมเพิ่นก็เทิงโยมเทิงหยังเพิ่นก็ขออยู่ดอกกลับหัวให้เพิ่นนำแหน่โยมน้อง
ค่ะ โอ้กลับหัวนำ
โอ้ยยืมปากกาไม่จ้า
แม่นกลับหัว
<laughs>
เพิ่นนำแหน่
60เนาะค่ะอาจารย์
แม่น60
เออนี่หาผู้ลางคนก็ตรงแท้เดะ
แม่น
ค่ะผู้ลางคนก็ตรง บ่มีขึ้นมีลงแล้วก็บ่มีว่าแทนตัวนั้นแทนตัวนี้เด้เอาตรงเป๊ะๆเลยเด้อาจารย์ FC ก็ได้
สามตัวก็ตัดเล่นนำสามตัว
สามตัวตัดเลนนำเนาะค่ะ
แต่ว่าลาวเพิ่นจะเล่นอยู่70 90แม่น
อืม70กับหยังก็
90
90อืม
ซุมนั้นก็กันเอา
ค่ะ
10บ่มาดอกงวดนี้เพราะว่ามันมาสองรอบแล้ว
ค่ะ เอ้าอย่าลืมอิหยังก็ฮู้อันนั้นฮะ30บ่
จำบ่ได้มันมาต่อๆกัน
10
30อาทิตย์หนึ่งเต็มๆอะ
ลาว
อ้า
เอาแต่ว่าลาว 10
จันทร์พุธศุกร์มันมา
จันทร์พุธศุกร์ตัวเดียวเลยน่ะอาจารย์บ่สับตำแหน่งเลยอะ
ลาว 10มาสองเทื่อนี่เนาะ
ต้องอีกเทื่อนึงค่อยมานั่น
เนาะมื้อแลงเอานำรถว่าซั่น10
แม่นคืองวด30 30ออกพุธจันทร์ศุกร์เลยอะ
อืม
ออกคู่มือเลยอะ
ครับ
มันออก210แล้วก็มา010เนาะอาจารย์
ครับ
วันนี้มันก็จะมา710นี่แหละมัน
นั่นแหละ แม่นเนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ร่วมกันนี่ล่ะ สลับใส่เอา
ตัดเล่นตัดเล่นเอา
ค่ะ
จ้ะ
เอาไหมงวดนี้ลูกจะไปขอข้างนอกเอาพูดถึงว่ารัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ไปขอข้างนอกเอา
รัฐบาลสิไปขอข้างนอกเอ้าตรงนั้นนี่คือบ่ไปตรงภูมิใกล้ๆเฮานี่ภูมิย่าตะเคียนคือเคยไปขอได้อยู่เจ้าค่ะ
หม้องดงนาเพิ่นบ่
แม่นเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปหาเพิ่นตั่ว
บ่คือบ่ไปส่องเพิ่นน่ะ
เอาไปงวดนั้นก็เข้าอยู่เนาะ
ค่ะแม่นงวดที่ว่าเฮาอยู่อั่นบุรพารามแล้วเฮามาขอน่ะที่อาจารย์มาขอยังเข้าเดะ
เคยไปที่ บูรพาราม แม่น แม่น
น่ะอาจสิภูมิอาจสิถูกกันก็ได้ตรงนั้นเขาเจ้าอาจสิบ่ไปปิดไปบัง
แม่น
อ่า
อ๋ออยู่นี่ก็ถูกอยู่ดอกแม่เป็นบวกเป็นวังอยู่แต่ต้องแก้ก็จะได้
อ๋อค่ะ
ต้องแก้ก็จะได้
ค่ะ
บ่แก้นี่ยาก
ค่ะ อืม ค่ะให้แก้แล้วเราก็สิได้โชคได้หมานเนาะ
แม่น
อืม
เอาไหมบ่ท้อดอกอย่าฟ้าวท้อเด้อโยมก็ได้
บ่ท้อ FC อย่าฟ้าวท้อเด้ออาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ FC
เอาฮานอยไปพอได้ทุนพอได้ค่ากับข้าวก่อนฮานอยกับลาว
พอได้สะสมไว้เนาะผู้ใดติดหนี้เลขใหญ่ก็เอาฮานอยกับลาวนี่เราไปปลด
แม่น แม่นตัวละ
อาจารย์เนาะ
5 บาท10 บาทมันออกทุกมื้ออยู่ดอก
มันออกทุกมื้อหาเงินทุกมื้อเอา
แม่นพอได้ค่ากับข้าว
ค่ะ
สังเกตง่ายๆถ้ามันเข้าฮานอยมันจะบ่ไปลาว
ค่ะ
ถ้าเข้า ถ้าบ่มาฮานอยมันจะไปลาว
อืมค่ะ
ถ้ามันเข้าฮานอยแล้วมันจะบ่ไปลาวเล
เลขสังเกตเอาจังซั่นนั่นบ่ค่ะ
ข แม่นสังเกตเอาจั่งซั้นเลย
ค่ะ
เลขชุดเนี่ยบ่ว่าเลขชุดใดหรือมื้อใดมีลาวน่ะสังเกตง่ายๆว่า
ค่ะ
ทั้งลาวทั้งน้อยถ้าให้ไปแล้วถ้ามันบ่เข้าฮานอยซื้อโลดลาว
ค่ะ
ถ้ามันเข้าฮานอยมื้อใดมีลาวน่ะถ้าเข้าฮานอยแล้วเลขตัวนี้บ่ต้องไปซื้อลาว
โอ้ค่ะคือว่า
สังเกตง่ายๆจะเป็นจั่งซั้นตลอดลูกสังเกตเบิ่งอยู่
อ๋อค่ะ ถ้ายังบ่ฮานอยยังบ่ออกนี่ให้ตามลาวไว้เลย
แม่น
ค่ะก่อนที่สิผิดหวังเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
เบิ่งตั้งแต่น้อยพิเศษไป
ค่ะ
ถ้าเลขในนี่บ่มีในฮานอยมันจะไปลาว
ค่ะ
ถ้ามาฮานอยแล้วมันจะบ่ไปลาว
ค่ะ
สังเกตง่ายๆ
จ้ะ
เลข ชุดที่ลูกว่าไปนี่
ค่ะ ค่ะ
หรือจะตามถ้ามาลาวเราจะตามมาฮานอยเราไปตามลาวก็ได้คือกัน
ค่ะ
ได้คือกัน
อันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนฮานอยลาวมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่2ของอาจารย์โต้งเนาะค่ะ หรือของพระโต้งเฮาเนาะค่ะ
แม่น
พี่น้องเนาะค่ะกะ7โอ้ย170ฉันแต่เว้าโตดอีกแล้วเด้
อืม โตดนำโตดนำ
แต่170 90 60ค่ะ พี่น้องค่ะก็กลับกับปีนเอาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
แม่น
ลางเทื่อก็บ่เป๊ะปานใดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ลางเทื่อก็เป๊ะ
เราก็กลับเอานำ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากลูกให้จั่งซี้มันจะมาตรงๆโลดแหม
ค่ะ
มาตรงๆ
จ้ะ
แต่ว่าคันมันมาถ้าบ่มาเราก็ตัดเลนเอา
ค่ะ แต่ว่า
ตัดเลนอันนั้นเอา
ลาวกับฮานอยก็สำคัญเด้ลางเทื่อของอาจารย์3ตัวตรงๆเลยเด้เนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่น สามตัวแตกดูอยู่
ค่ะ แตกดูอยู่ว่าเว้นบ่โดนนะซ้ำซ้อมเบิ่งอยู่ค่ะ
สามตัวอยู่ แม่น แต่ว่าสองตัวนี่มาดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนี่แตกดูอยู่สองตัว
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะบัดนี้ย้ำเฮาใกล้ๆมื้อใดสิค่อยสิรู้เลขใหญ่มื้อ
วันพระแม่ลูกจะไป
วันพระสิออกไปเอาข้างนอกเนาะ
แม่นลูกจะไปขอข้างนอกวันพระ
ค่ะ วันพระเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ถ้าได้ตัวเลขแนวทางจั่งใดก็สิฟ้าวลงให้เบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นวันพระ
สู้กันต่อไปเนาะค่ะคันเราบ่อาศัยแนวนี้ก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวสร้างอาจารย์ค่ะ
แม่นแม่นต้องอาศัยแนวนี้ล่ะ
ค่ะญาติโยมก็หาเงินยาก
ต้องอาศัยแนวนี้
ค้าขายก็ลำบากอาจารย์ค้าขายแฮ่งยากยากเลยเดะตอนนี้
ครับแม่นอยู่ดอก
ให้ว่าผู้ลางคนไปคลองถมมานี่ก็ฝนตกเป็นอาทิตย์เนาะบ่ได้ฮอดเงิน
แม่นเทิงอากาศแหน่เทิงเศรษฐกิจแหน่ล่ะมันยังบ่ฟื้นเนาะก็ธรรมดาก็อาศัยเงินเทวดานี่แหละ
อือ ค่ะ ค่ะ อาศัยเงินเทวดาให้ช่วยเอาเนาะค่ะ
แม่นอันนี้ก็กับข้าวรายวันค่ากับข้าวรายวัน
ค่ะกับข้าวรายวันนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดมักก็ค่อยจัด
แม่น
ผู้ใดขัดก็ผ่าน
แม่น
ค่ะเอาวันนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ครับครับเอาก็ขอให้สมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่
ค่ะ
FC แอดมินก็ได้
ค่ะ สาธุ